คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับ 23 มีนาคม 65 สรุปสถานการณ์โควิด -19 กับสายพันธุ์ลูกผสมเดลตาครอน ที่มีข่าวว่าในประเทศไทยเนี่ยพบผู้ป่วย จริงหรือไม่ติดตามกันนะครับ วันนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับเปิดเผยว่าในประเทศไทยการระบาดของโควิดในระลอกนี้ส่วนใหญ่เกือบ 100% เป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะครับ ในสายพันธุ์ย่อยคือ BA.2 ที่มันแพร่เชื้อเร็วกว่าสายพันธุ์ BA.1 นอกจากนี้พบผู้ป่วยโควิด -19 ที่เข้าข่ายอาจจะติดโควิดสายพันธุ์ลูกผสมที่ชื่อว่าเดลตาครอนเนี่ย 73 ราย แต่ยังไม่ยืนยันครับ ข้อมูลทั้งหมดของผู้ป่วย 73 รายนี้ส่งไปให้หน่วยวิเคราะห์อย่าง GISAID นั้นช่วยวิเคราะห์ผลและยืนยันว่าใช่เดลตาครอนจริงหรือเปล่า ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องรอผลสรุปอีกครั้งนะครับ องค์การอนามัยโลกครับบอกว่าสายพันธุ์ย่อยเดลตาครอนมันเป็นลูกผสมของสายพันธุ์เดลต้าบวกกับสายพันธุ์โอมิครอน ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยส่งข้อมูลไปให้ GISAID วิเคราะห์ 4,000 ตัวอย่าง GISAID วิเคราะห์ยืนยันออกมาว่าเป็นสายพันธุ์เดลตาครอนจริงๆเนี่ย 64 ตัวอย่าง ใน 64 ตัวอย่างนี้ส่วนใหญ่อยู่ที่ฝรั่งเศสครับ มีผู้ป่วยที่ยืนยันสายพันธุ์เดลตาครอนเนี่ย 50 คนด้วยกัน ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คงจะเป็นในแถบยุโรปแหละครับ ต้องระมัดระวังเดลตาครอนเป็นพิเศษก็คือฝรั่งเศส เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก เยอรมนี ส่วนประเทศอื่นๆนั้นยังไม่ได้มีการเฝ้าระวังหรือว่าย้ำเตือนเป็นพิเศษแต่อย่างใด แต่ก็อย่าเพิ่งกังวลครับ เพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำยืนยันออกมา เพราะข้อมูลยังไม่เพียงพอที่จะระบุได้ว่าไอเดลตาครอนนั้น มันจะแพร่เชื้อเร็วกว่าไหม รุนแรงกว่าไหม หลบภูมิได้เก่งกว่าหรือเปล่า เราก็ทำได้แค่ยังคงต้องเว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือใส่หน้ากาก แล้วก็ต้องไปฉีดวัคซีน เพราะว่าส่วนใหญ่ในประเทศไทยผู้ที่มีอาการป่วยหนักและเสียชีวิต จะเป็นคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือว่าไม่ไปฉีดเข็มกระตุ้น และกลุ่มเสี่ยง 608 ต้องระมัดระวังนะครับ และขอแสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกๆท่านครับ